สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องคำมอส ลำเพลิน Official อีหลากับหัวก็มาฮอดเด้ครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งหัวก็มาฮอด โอ้ยทะเบียนรถอีหลามัน6314ย่างไปนี่แหละวังใด เต็นท์ ของหมอลำแต่ละเต็นท์ บ่อ้าย ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่มันบ่มีเครื่องแหม เตี้ย ก็ท่า ว่าสิย่างไปครัวอยู่ เดี๋ยวสิเอิ้นดอก
บ่พัก หาเป้าหาเงิน
หม่องบอสนั่ง
อาจารย์
วันนี้มาในชุดสีเหลือง
เอาข้อหาน่ารัก FC จากเยอรมนี
FC จากเยอรมนี
เพื่อออกเลยหรอกเพื่อออก เออได้สิให้ปิดวง
โอ้ยบอกหาพันเดี๋ยวปิดวงแสน
มันไกลสิได้แสนแล้ว โอเค จ้า FC เยอรมนี แล้วใส่เสื้อตัวนี้คือเนาะ
คือคนคู่ไหม
คู่เนาะ เขามาบอก
หมอนอิงเหนื่อยไหม วันนี้หน้าตาดูเหมือนอิดโรยไปหน่อย
มาใส่นอนักเรียนเนาะ มาใส่นอนักเรียนนี่เนาะนี่เนาะ นักเรียนเนาะ มาแต่โรงเรียนไหนเนาะ เลี้ยงเออดีแท้ เมื่อยังนึงมาคืออันนั้นกล้วยแต่เมื่อยังนึงมาคือบักอือแท้ทันดอก
เอา
มามักว่าวแท้
เออ
งามบ่ได้
เออ งามอะไร
งามมองไหนวะ เดี๋ยวว่าตอนไหนวะ มีหมองว่าแล้วสิ
ว่าท่านได้ว่าด้วยเนาะ
บ่ท่านไหนวะ
เออ เออยางออมแล้ว
คือบ่ท่านไหนวะ
เออ
งามไม่ได้
เออ
แม่กับบ้านกันรุ่นเนาะ
นึกว่าน้ำฟ้ามาจุติบนโลกมนุษย์
โอ้
งามแท้มันนี่คืองามแท้ ก็น่ารักจังเลย สวยจังลืมเพื่อนเด้อ
ว่าคืออะไรสุด
ว่า
โยแกงตลา
น้ำฟ้ามาจุติบนโลกมนุษย์
ว่าคือถอด
พอดีแล้วว่าให้เป็นล่ะ คือคนสอนอนุบาลบัตร
คือคู่อนุบาลอีหลี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
เออ
นมเปรี้ยว
ขนาดนั้นถ่ายรูปไปหนึ่งสอง
ครับจ่าไม่ได้มาฝาก
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ยังสวยเลยหมด
เล่นกันเด้อ
โอ้ย
แต่ห้องว่างเกินนะ
นี่
พ่อก็มีอะไรจะให้เหมือนกัน
เฮ้ย
พ่อก็จะมีอะไรให้เหมือนกัน
ข้างหลังก็มีอะไร
พ่อก็จะมีอะไรจะให้เหมือนกัน
เอาแล้ว
จากพ่ออำพล ให้2,500
โอ้
ความคนเด้อจ้า
ให้พ่ออำพลเลยนะครับ
ใน ผู้
เพิ่นบอกว่าเพิ่น คาถาพ่ออำพลพ่ออำพล พ่ออำพล ให้ สอบได้ดี ของคาถา พ่ออำพล เอาไปแล้ว สุดยอดครับ ยืนหนึ่ง
สุดยอดเนาะ
คิดดีทำดีครับ
คาถาอุ๋งอิ๋ง
ครับคาถาอุ๋งอิ๋ง
เพิ่น
สอบได้เพศทัน
เนี่ย
แมน
โอ้
สุดยอดเลยสองคาถา
อยู่ไสก็อุบลบ่
สอบได้อยุธยาครับ
โออยุธยา
ครับ ก็เลยโอนมาไล่ไม่ลูกสาวว่าผมโอนทั้งไหนโอนมาหาโดน
เออ
แล้วก็จะส่งรูปไปเบิ่งว่าให้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ใส่เพิ่นก็เบิ่งคลิปตลอดเนี่ยเห็นป่ะ ดูคลิปธนดลตลอด
เอาไปแม่ก่อนเอาแม่
นะ โอ้ยกินน้ำเนี้ยอยากกินอะไรนี่
เป็นเยลลี่อัน
เจเล่ว่ะเจเล่โอ้เจเล่เจเล่
โอ้ได้แล้วมารอดอน
เยลลี่แบบดอนนี่ไหม
อ๋อ
ไปเซ็กซาว
บ้านแล้วบัดนี้ ของข้าบุ้ยได้แล้ว
เอาไปฝากไอ้บ้านน้ำเนี่ย เอามาเปิดกล่องเลย
มาเบิ่งของ
ไม่มีไหม
โอ้ยอร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
ฮะ อ่ะขอบคุณแบบใหม่พัชรี
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอาจารย์ อาจารย์อร่อยมากเลย
เออคุณครู
ไปดู
ไป check sound
หนูจะเฝ้าเต็นท์เหรอคะ
หน้าฮ้านหน้าเวทีพี่น้อง
เราให้แล้วนะครับ
นี่ยังเลยเนี่ย
เจ๊เลย
เออมันเป็นจังซี่พี่น้องเนี่ยเจล เอามันคือรูปหัวใจแท้
เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับพี่น้อง
เออ
คือผู้ว่าอีหลาเอ้ย
พี่น้องครับตอนนี้ลาอุ๋งอิ๋งขึ้นไป check sound แล้วครับพี่น้องครับ
เมียนติดตาแล้ว
ผมคำมอดพังกุเดชก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องธนาดลนำ แฟนเพลงแฟนคลับของธนาดล นะครับ กดไลค์กดแชร์กด
คุณว่าสุดยอดเลยก็เลยคาถาองค์หญิง
ฝากช่องของ คำมอดลำเพลิน Official นำแน่
สุดยอดเขาบอกว่าไม่มีใครเชื่อช่างแต่เราเชื่อ
แม่นบ่เนาะ เดี๋ยวจะได้ว่าโอเคครับพี่น้องครับจังค่อยพ้อกันครับพี่น้องครับ พ้อกันถึง งาน check sound พุ่นละพี่น้องเอ้ย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ